สามตัวตรงตรงเจ็ดห้าเจ็ด เลขสามงวดติด งวดหน้า สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูเลย สวัสดีครับหวยดังวันนี้เด็ดเด็ดมันมันครับ วันนี้มาดูสูตรสามตัว ตรง สามงวดติดครับ อันดับแรกมาดูสูตรคำนวณก่อนครับ สูตรที่คำนวณนะครับจะใช้ทั้งหมดสามสูตร สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสน บวกหลักแสน บวกสิบบน บวกสิบล่าง บวกสิบล่าง บวกหน่วยล่าง จากนั้นบวกห้าคงที่ครับ สูตรที่สอง ใช้หลักแสน บวกหลักพัน บวกสิบบน บวกหน่วยบน บวกสิบล่าง และบวกเจ็ดคงที่ครับ สูตรที่สาม หลักแสน บวกหลักพัน บวกหลักร้อย บวกสิบล่าง บวกห้าคงที่ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณตรวจสอบทั้งสามงวดที่ผ่านมา พร้อมกันเลยครับ งวดที่หนึ่งครับ เรานำรางวัลที่หนึ่งนะครับ จากงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ็ดสี่สามเก้าห้าหนึ่งล่างหกสาม มาคำนวณตามสูตรทั้งสามสูตรครับ ในสูตรที่หนึ่งหลักแสนเลขเจ็ด สองครั้ง บวกสิบบนเลขห้า บวกสิบล่างสองครั้งเลขหกครับ บวกหน่วยล่างเลขสาม และบวกห้าคงที่ ต่อมาครับเลขในสูตรที่สอง หลักแสนเลขเจ็ด บวกหลักพันเลขสาม บวกสิบบนเลขห้าครับ บวกหน่วยบนเลขหนึ่ง สิบล่างครับเลขหก และบวกเจ็ดคงที่ สุดท้ายครับสูตรที่สาม หลักแสนเลขเจ็ด บวกหลักพันเลขสาม บวกหลักร้อยเลขเก้า สิบล่างครับเลขหก และบวกห้าคงที่ จากนั้นครับเรานำเลข มารวมนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดบวกห้าบวกหกบวก บวกสามบวกห้า เท่ากับสามสิบเก้า เจ็ดบวกสามบวกห้า บวกหนึ่งบวกหกบวกเจ็ด เท่ากับยี่สิบเก้าครับ เจ็ดบวกสามบวกเก้าบวกหกบวกห้า ได้สามสิบ ใช้เลขสุดท้ายจากหลักหน่วยครับ เก้า เก้า ศูนย์ ตรวจสอบกันเลขที่ออกครับ งวดต่อมานะครับ สามตัวตรงนะครับออกเก้าเก้าศูนย์ ในงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนครับ ได้ตรงทั้งสามตัวงวดที่หนึ่ง คำนวณต่อครับ เป็นงวดที่สอง ใช้รางวัลที่หนึ่งงวดต่อมา สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หน่วยล่างนะครับเลขหนึ่ง สี่ ส่วนที่หนึ่งหลักแสน สองครั้งเลขห้า สิบบนเลขเก้า บวกสิบล่างสองครั้ง เลขหนึ่งครับ บวกหน่วยล่างเลขสี่ และบวกห้าคงที่ สูตรที่สองครับ หลักแสนเลขห้า บวกหลักพันเลขเจ็ด สิบบนเลขเก้า บวกหน่วยบนครับเลขศูนย์ ต่อด้วยสิบล่างนะครับเลขหนึ่ง และบวกเจ็ดคงที่ สูตรที่สามครับ หลักแสนเลขห้า บวกหลักพันเลขเจ็ด บวกหลักร้อยครับเลขเก้า บวกหนึ่ง สิบล่าง และห้าคงที่ รวมตัวเลขที่ได้ครับ ห้าบวกห้าบวกเก้าบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสี่บวกห้าเท่ากับ สามสิบ ห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกศูนย์ บวกหนึ่งบวกเจ็ดได้ ยี่สิบเก้า ห้าบวกเจ็ดบวกเก้าบวกหนึ่งบวกห้า ได้ยี่สิบเจ็ด ตัวท้ายหลักหน่วยครับ จากทั้งสามสูตร เลขศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์เก้าเจ็ด งวดต่อมาครับเลขที่ออก หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ศูนย์เก้าเจ็ด ได้ตรงสามตัวครับ เป็นงวดที่สอง เรานำสูตรเดิมครับมาคำนวณต่องวดที่สาม ใช้รางวัลที่หนึ่งงวด วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สองห้าหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด ล่างเก้าหนึ่ง หลักแสนสองครั้งเลขสองครับ บวกสิบบนเลขเก้า บวกสิบล่างสองครั้งเลขเก้า บวกหน่วยล่างครับเลขหนึ่ง และบวกห้าคงที่ สูตรที่สองหลักแสนเลขสอง บวกหลักพันเลขหนึ่ง สิบบนครับเลขเก้า หน่วยบนเลขเจ็ด บวกสิบล่างเลขเก้าครับ จากนั้นบวกเจ็ดคงที่ สุดท้ายครับสูตรที่สาม หลักแสนเลขสอง บวกหลักพันเลขหนึ่ง หลักร้อยเลขศูนย์ สิบล่างเลขเก้า และห้าคงที่ครับ ผลรวมครับ สองบวกสองบวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกหนึ่ง บวกห้าเท่ากับ สามสิบเจ็ด สองบวกหนึ่งบวกเก้า บวกเจ็ดบวกเก้าบวกเจ็ด ได้สามสิบห้า สองบวกหนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าบวกห้า สิบเจ็ด ตัวท้ายจากหลักหน่วยครับผลรวมที่ได้ เจ็ด ห้า เจ็ด เลขที่ออกครับในงวดล่าสุดวันที่สิบหกธันวาคม ออก เจ็ด ห้า เจ็ด ทั้ง สามตัวครับงวดที่สาม เราใช้สูตรนี้ครับไปคำนวณต่อเพื่อหา เลขงวดต่อไป ไปดูกันเลยครับ รางวัลที่หนึ่งครับสามห้าหกเจ็ดห้าเจ็ด ล่างแปดห้า คำนวณทั้งสามสูตร จากงวดวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ สูตรที่หนึ่งหลักแสนเลขสามครับสองครั้ง บวกสิบบนเลขห้า บวกสิบล่างสองครั้งครับเลขแปด บวก หน่วยล่างห้า และห้าคงที่ สูตรที่สองครับหลักแสนเลขสาม หลักพันเลขหก สิบบนเลขห้า หน่วยบนเจ็ด สิบล่างเลขแปด บวกเจ็ดคงที่ครับ สูตรที่สามครับ หลักแสนเลขสาม บวกหลักพันเลขหก หลักร้อยเลขเจ็ด บวก สิบล่างแปด และบวกห้าคงที่ ผลรวมครับ สามบวกสามบวกห้า บวกแปดบวกแปดบวกห้าบวกห้าเท่ากับ สามสิบเจ็ด สามบวกหกบวกห้าบวกเจ็ดบวกแปดบวกเจ็ด ได้สามสิบหกครับ และสามบวกหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกห้า ยี่สิบเก้า ตัวท้ายหลักหน่วยครับ เลขเจ็ด เลขหก เลขเก้า งวดวันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ มาสรุปเลขกันอีกครั้งครับ จากสูตรสามตัวตรงคำนวณได้ เจ็ด หก เก้า งวดวันที่ สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังครับ และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ